เช้านี้อยากจะให้ฟังกับ เสียงธรรมชาตินะครับที่เป็นเสียงผึ้งนะครับ เยอะมากเลยนะครับ พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ เขาจะปลูกพวกมันพวกอ้อยนะครับในเรื่องของการที่ผึ้งจะ หาสิ่งที่เรียกว่าน้ำหวานนะครับไป ทำรังก็เลยไม่ค่อยมีนะครับส่วนผมเป็นสวนที่ มีทั้งดอกไม้มีทั้งหลายๆอย่างครับให้ กับผึ้งได้นำสิ่งที่เรียกว่า น้ำหวานนะครับไป ใช้ในเรื่องของการทำรังแล้วสวนผมก็จะ ไม่ได้ไปรบกวนเขานะครับก็จะปล่อยให้เขา ทำรังของเขาจนกว่ารังจะร้างนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้อยู่กับสวนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาจะเป็น ตัวที่ไล่แมลงครับแมลงเต่าทองแมลงต่างที่ผมได้ปลูกลงไปเนี่ย โอเคเลยนะครับและที่สำคัญก็จะเป็นการผสมเกสร ให้กับพืชผักสวนครัวนะครับอันนี้ แฟนผมได้ สั่งซื้อ มาปลูกนะครับเป็นดอกคุณนายตื่นสาย ส่วนคุณนายก็นู่นเลยครับกำลังปลูกอยู่หันมาหน่อยคุณนาย นู่นเจ้าของเขาปลูกอยู่ข้างนู้นนะฮะ คุณนายตื่นสาย <laughs> นี่ครับ ก็มาปลูกเพื่อที่จะสร้างสีสันเป็นพืชที่ ไม้ดอกที่โตเร็วครับ สร้างความสวยงามให้กับสวนได้เลยนะครับตามที่เห็นครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสวนเล็กๆหน้าบ้านครับ นั่นแหละนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเขาจะเป็นตัวที่ช่วยไล่แมลง ที่เป็นศัตรูพืชนะครับ อย่างเช่นฟักทองที่ผมได้ปลูกข้างๆ นะครับที่ อยู่ข้างๆแฟนผมได้ นั่งอยู่ตอนนี้นะครับฟักทองตรงนั้นนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามนะฟักทองก็จะมี ผึ้งจากพวกนี้แหละนะครับไปช่วยผสมเกสรนะครับแล้วก็ ช่วยไล่แมลงต่างๆไม่ค่อยเป็นโรคนะครับฟักทองตรงนั้น นี่ครับก็มาดูธรรมชาติหน้าบ้านผมครับเช้านี้ สุขใจไหนจะเท่าการที่เราได้เห็นธรรมชาติแล้วก็ อยู่กับสิ่งที่มันเป็นความสวยงามนะครับในบ้านเราเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห พึ่งพึ่งพึ่งนี่ครับ นี่ สวยงามนะครับ ดอกคุณนายตื่นสายครับ สีสันสดใส แล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาติครับเป็นอะไรที่สุดยอด โอเคครับผมเช้านี้ สวัสดีกับบรรยากาศที่สวนผมสวยๆครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ